ขายที่ดินเปล่า เนื้อที่ 5 ไร่ 2 งาน 77 ตารางวา ขายยกแปลงไม่แบ่งนะคะ ตำบลย่านมัทรี อำเภอพยุหะคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง 2 เลน เป็นเส้นหลักของหมู่บ้าน หน้ากว้างประมาณ 32 เมตร ลึกลงไปจากถนนประมาณ 108 เมตร มีสองโฉนด ไฟฟ้าประปาหมู่บ้านผ่านหน้าแปลงที่ดิน ห่างจากสายเอเชียฝั่งขาเข้านครสวรรค์ประมาณ 500 เมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอพยุหะคีรีประมาณ 850 เมตร ห่างจากวัดสระทะเล หรือหลวงพ่อเทศประมาณ 1.1 กิโล ห่างจากโรงพยาบาลพยุหะคีรี 1.6 กิโล ห่างจากตัวเมืองนครสวรรค์ 24 กิโล ที่ดินมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ที่ดินเหมาะทำโครงการบ้านจัดสรรขาย เจ้าของยินดีให้เอาไปทำได้ก่อนนะคะ แค่วางมัดจำ 10 เปอร์เซ็นต์ ขายรวม 10 ล้านบาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม 094 464 2361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ